มันเลิศสมันแตนมันออกนมบอก <laughs> ของแท้นะเธอเบอร์ของแท้นะนี่ของแท้โอ้มันคือไงกันล่ะโอ้มันคือบักแตงโม มันคือบักส้มโอ มันเป็นไงเทโนโอ้โห <laughs> ของดีก็ต้องอวดนี่แหละเออเจ๊พี่น้องโอ้ยเลิศสมันแตนเลยสิมาเปิดกล่องสุ่ม <laughs> วันนี้จ้ะพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่โอ้ยเลิศสมันแตนเลยมาเปิดมาเปิดมันอีหยังนี่ แบบว่ามันเลิศสมันแตนไหมจ้า เปิดกล่องก่อนนะเธอ อันนี้คือคำตอบ นี่คือคำตอบนะเธอ <laughs> มีแฟนคลับบอกว่ายายกินทำไมไม่อ้วนแต่มีตัวดีเนาะนี่สินค้าดีก็ต้องกินเข่าแล้วก็บ่อ้วน หุ่นแบบจังสี่ มาจากไหนจะไล่เพราะว่าอย่างบ่มีของดีไง <laughs> อายุห้าสิบเอ็ดแล้วเด้อืมฉันมีของดีฉันก็เลยอารมณ์ดีไงสิเบิ้งสิเห็นเบิ้งมันของดีจะชมคืออะไรเห็นไหมโอ้คุณอ่ะโอ้คุณอ่ะมันเลิศสมันแตนมันอีหยังล่ะบัดทีนี้อันนี้เป็นกาแฟตัวนี้ กาแฟเอ็กซ์เพรสโซ่ปรุงสำเร็จชนิดผงตายูบีผู้ใดอยากดื่มกาแฟสั่งไปเลย เข้าไปในเฟซบุ๊กเพจ เฟซบุ๊กแล้วก็พิมพ์คำว่ากาแฟเห็นว่ากาแฟ กาแฟเอ็กซ์เพรสโซ่ปรุงสำเร็จชนิดผงตายูบีมาเป็นกาแฟแล้วกันเนาะนี่กาแฟ กาแฟนะคือกาแฟ อย่าลืมเด้อรสชาติกลมกล่อมมามันรสสมันแต่ในบัตรทีนี้อันนี้ก็เป็นอัน อาหารเสริมอาหารเสริมอันแบรนด์ ยู บี อาหารเสริมรสสมันแต่อาหารเสริม ดื่มแล้วเออดื่ม <laughs> ดื่มแล้วสัดื่มแล้วกระชุ่มกระชวย ดื่มแล้วกระชุ่มกระชวยนะอาหารเสริมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ ยู บี เคล็ดลับ อันนี้ก็เป็นอีอย่างนี้เป็นโกโก้ เป็นโกโก้โกโก้รสช็อกโกแลตโกโก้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 อืมมันน่ะเลิศสมันแต่งพี่น้องสุขุสู่คน ผู้ใดอยากได้อยากกิน อืมอยากลดหุ่นเขาไปสั่งในเพื่อนเด้อนี่เขาไปสั่งในเพจเพิ่นลดบ่เลิศสมันแต่งนี่อืมอาหารเสริม ยู บี ยู บี เขาไปเขียนคำว่า ยู บี ขึ้นเลยอยู่อันใน เฟซบุ๊ก อะ เฟซบุ๊ก มันเลิศสมันแต่งนี่บ่มันเลิศพี่น้อง เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งนี่กินแล้วจะได้หุ่นดีหุ่นสวยลดหุ่นไงลดหุ่นพี่น้องเอ้ยกินข้าวหลายๆคือยายชมพู่กับบ่อ้วน อืมอีหลีตัวกินข้าวหลายๆกับบ่อ้วน หุ่นซ้ำเก่าเออ มันน่ะเลิศสมันแต่งเพราะมีของดีไง เป็นชาเป็นชาชานมชาเขียวบ่ชานมชาเขียวอืมของ ยู บี ของ ยู บี และของ ยู บี ของ ยู บี ของ ยู บี ยู บี ยู บี บ่เดี๋ยวสิแกะแกะก่อนแล้วก็สิส่งแล้วก็สิดื่มให้เบิ่งเอาแบบช็อกโกแลตก่อนหรือว่าเอาอันเป็นนมก่อนมาแล้วน้ำน้ำห้อนนี่น้ำห้อนนี่แก้วสละ แก้ว อืมเอานี่มาตั้งจะได้มองเห็นแก้วเลยเห็นบ่นี่แก้ว แก้วกาแฟ แก้วกาแฟแก้วอันนมแก้วกาแฟแก้วนมอันนี้เอาอันสิกินอันนี้ก่อนนี่ นี่ ยู บี เป็นมิวนี่ว่า เลือดสมันแตนอันนี้ก็เป็นอัน ช็อกโกแลตอันนี้ก็เป็นที่เนาะมันเลือดสมันแตน กินแล้วได้หุ่นดีหุ่นสวยไงลดหุ่นลดหุ่นไปในตัวกินข้าวๆหลายๆนะเออกินข้าวหลายๆนะพี่น้องเอากันไก่อยู่ใส่จะแป๊บหนึ่งมาแล้วกินข้าวหลายๆพี่อยากจะพูดนะกินเอาสวบเอาสวบเอาดิได้ของดีมากินอันนี้ เป็นโกโก้นะยูบีอันนี้เป็นรสนม เทเลยแบบนี้ เทน้ำหอมใส่เลย โอ้ยหอมพี่น้องหอมหอม โอ้ เลิศสมิแต่เลยอืม หอม หอมดอกสะเลเต ยามเช้าแรงหอมดอกสะเลเตโอ้พี่น้องเอ้ยมันเลิศสมันแต่นอืม เป็นชานมไหมพี่น้องเอ้ย ชานมยูบี ผู้ใดอยากหุ่นสวยหุ่นใสหุ่นงามกินเยอะขนาดไหนก็ไม่อ้วนนี่ดูยายชมพู มันเลยเลิศสมันแต่ หุ่นซ้ำเก่าสิกินหลายสำไรกับซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยอืม มันเลิศสมันแต่ผู้นี้ปิ๊ปปี้อิปปี้อิปปี้ผู้ใดอยากสวยอยากหุ่นดีหุ่นสวยสลวยสวยเก๋ คือยายชมพู่ ต้องดื่มชานมยูบีเท่านั้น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 มีชานมชาเขียวจริงๆนะพี่น้องสกุลสู้กดอู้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  นี่ชานมชาเขียว นี่แล้วก็อัน ช็อกโกแลตโกโก้ช็อกโกแลตเนาะนี่บ่มันเลิศสมันแต่ง ของยูบีเด้อกดเข้าไปใน เฟซบุ๊ก สิพ่อเล่า ยู บี นี่มีอันมีกาแฟนั่นบ่กาแฟ ยู บี พร้อมพี่น้องเอ้ยสุขุสู่คนอืมถ้าบ่ลองบ่รู้พี่น้องเอ้ยอืมถ้าอยากหุ่นดีหุ่นสวยบ่อ้วนกินไว้ก็บ่อ้วน อืมกินจังไดก็บ่อ้วนสวเอาสวเอาก็บ่อ้วนเพราะว่ามีของดีพี่น้องเอ้ยมีแบบรสผลไม้รวมพร้อมนี่ ผลไม้รวมของ ยู บี เด้ออย่าลืมอย่าลืมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ พวกเจ้าอยากกินแบบว่าอันนี้รอให้มันเย็นจักหน่อยก่อนมันน้ำร้อนอยากกินแบบชาเขียวพวกเจ้าก็สั่งชาเขียวอืมอยากกินแบบอันชานมพวกเจ้าก็กินชานมสั่งข้านชานมพวกเจ้าอยากกินอัน กาแฟกาแฟของเพิ่น YUBE พวกเจ้าก็สั่งสั่งเด้อสั่งแล้วพวกเจ้าก็กินโกโก้รสช็อกโกแลตพวกเจ้าก็สั่งอืมสั่งทีละอย่างสองอย่างนี่เราจะสั่งพร้อมกันนี่เรียชมพู่เห็นบ่นี่เห็นบ่ สั่งมาเลยสั่งมาเลยเห็นบ่มันน่ะเลิศสมัยแตนเห็นบ่ อืมเห็นไหมมาพี่น้องผู้ใดอยากหุ่นสวยหุ่นดีเนี่ยเป็นโกโก้เห็นบ่ บ่ มันเลิศสมัยแตนมันออกนมบ่ <laughs> ของแท้นะเธอเบอร์ของแท้นะนี่ของแท้โอ้มันคือไงกันล่ะโอ้ มันคือบักแตงโม มันคือบักส้มโอ มันเป็นไงแทนอโอ้โห <laughs> ของดีก็ต้องอวดนี่แหละเออมันบอกอ้วนเพราะมันมีของดีไง <laughs> แต่ว่ากินแล้วมันออกนมกับบ่หัวกัน <laughs> อีว่านมใหญ่สมัยก่อนมันมีนมเนี่ยสมัยก่อนนี่เป็นแบบว่าไข่ดาว มาเดี๋ยวนี้เป็นบักแตงโมแล้วบักแตงโมบักส้มโอแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นว่ากินอันนี้แล้วนมใหญ่บ่แม่น <laughs> กินข้าวนมใหญ่กินอันนี้บ่อ้วนเออกินข้าวหลายมันมันขึ้นนมมันออกนมไง เออมันนี่กินข้าวอิ่มแล้วก็ซัดอันนี้ลงเลยซัดอันนี้ลงเลยแก้วหนึ่งมักแบบว่า โกโก้รสนี่ก็ซัดรสรสนี่มักแบบรสนี่ก็ซัดมันรสนี่เออมักแบบรสโกโก้อยู่ใส่ละโกโก้อะโกโก้อยู่ข้างล่างนี่มักแบบโกโก้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ยก็ซัดมันอันนี้เออมันบ่อ้วน มันระงับความอ้วนเออพี่น้องเอ้ยบัดนี้กินเข้าไปแล้วบัดนี้อยากกินข้าวหลายๆที่ยายจะพูดอะสวบเอาสวบเอาอืมเนี่ยเป็นน้ำผลไม้รวมกับมีบอกมันละเลิศสมันแอนเนี่ยอืม มานี่สวบเอาสวบเอาออกนมบัดที่นี่บึ้ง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  <laughs> บ่เป็นว่ากินอันนี้แล้วออกนมบ่แม่นเด้กินข้าวกินข้าวแล้วมันออกนมมันนี่เพราะว่ากินข้าวอิ่มแล้วมากินนี่สัตว์อันนี้ลงมันก็เลยบ่อ้วนไงเออมันนี่มันขึ้นนมมาที่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยมันเลิศสมันแอน มันคือบักแตงโม มันคือบักส้มโอ มันจะมายังไงเนาะอ๋อ สมันแตนอีหลีอ้าวผู้ใดไม่อยากอ้วนเนี่ยผู้ใหญ่อยากลดหุ่นเนี่ย ต้องสั่งมากินได้เนี่ยของ YUBE เนี่ยยี่ห้อ YUBE อ่ะบอกเลยแต่มันแต่มันห่อนหรือยังมันเย็นหรือยังนี่ขอชิมก่อนหอมหอมอีหลีอืม อ่าโอ้แซ่บพี่น้องหอม หวานขอดูดซ่อนก่อน มันแซ่บ เออมันแซ่บมันเข้มข้นพี่น้องเอ้ยอืมเชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนคุณน่ะอู้ย อ่าอืมพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืมแซ่บคือจะเขากินแบบ ชานมนี่แหละ อืมชานมชานมไทยเขานี่แหม่อู้พี่น้องรสชาติไหมสุดยอดเลยแซ่บ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยเพื่อสุขภาพ อืมดื่มชานมเพื่อสุขภาพเนี่ยเพื่อสุขภาพได้นี่บ่ให้เฮาอ้วนไงอืมมันสิกินแล้วมันสิให้เฮาลดน้ำหนักไหมมันสิบ่ค่อยอ้วนไหมอืมเห็นบ่ยังพูดกินหลายๆกำลังสิว่าแดกอืม <laughs> คันแดกกระแดกลดเอาสวบหลายๆเอาสวบมันจังสุภาพเอาสวบคืออีสานบ้านเฮาไงคันแดกนี่คำว่าภาษาไทยคันกินนี่ก็เป็นคำสุภาพคำปกติพื้นบ้านเมืองไทยเฮา <laughs> รีบว่าอย่าลืมนะสร้างเพิ่นเด้อของยูบีของยูบีอืมกินแล้วกินข้าวแล้วบัดนี้มากินอันนี้ตั้งลงอืมหรือคันบ่กินข้าวก็กินอันนี้ตั้งลงก็ได้บ่ต้องกินข้าวก็ได้แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอแต่ยายจะพูดกินข้าวอิ่มแล้วกินนี่ตั้งลงเฉยอืมบัดนี้มันมีแห้งท้องยาวยิวไงเออมันก็เลยบ่ให้ให้อ้วนเออมาที่เนี่ยนี่แหละเคล็ดลับมีแฟนคลับถามมาหลายมันมีเคล็ดลับพี่หน่อยแฟนคลับบอกยายกินยังไงก็ไม่อ้วนเห็นยายทำคลิปตั้งแต่แรกๆก็หุ่นอย่างเงี้ยตอนตอนนี้ก็หุ่นอย่างเงี้ยก็เขามีของดีอืมเขามีของดีอยากกินสั่งแล้วแซ่บหอมหอมอร่อยบ่มให้ดมมึงหุ่นไม่เอาเลยติดติด <laughs> แล้วจะไม่แต่เลยอ่าแซ่บไปหน่อยกินหลายไปเลยมันห่อนมันห่อนรวบลิ้นงามๆของฉันนะอ่าอ่าบ่ได้แกตื่นห้องได้ยินปะอ๋อมันเป็นเสียงตดเด้ขี้กระตึกอืมอืมอ๋อเกลี้ยงตับอืมพี่น้องอย่าลืมของยูบีเนี่ยของยูบีของยูบีพี่น้องของยูบีของยูรสนมรสนมเนาะอันนี้ก็เป็นอันชาชาชาเขียวชาเขียวอันนี้ก็เป็นโกโก้ช็อกโกแลตพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่พี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นกาแฟอืมอันนี้ก็เป็นรสอันผลไม้รวมของยูบีติดต่อเราไปทักในเฟซบุ๊กไปเด้อในเฟซบุ๊กน่ะเขียนคำว่า ยู บี น่ะในเฟซบุ๊กนั่นน่ะอืมคันผู้ใดบ่ฮู้กะถามยายชมพู่มาเดี๋ยวฉันจะพูดเอาไลน์ให้ไลน์เพิ่นให้หรือเฟซบุ๊กเพิ่นให้หรือเฟซเพิ่นให้ทักหายายชมพู่ก็ได้เด้อจ้าเด้อมันแซ่บมันแบบว่ามันดีมันแซ่บมันแบบบำรุงร่างกายอืมเพื่อสุขภาพไงเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเออเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพว่าอยากสุขภาพดีต้องดื่มของ ยู บี เท่านั้นนอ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 นบริษัทมันแต่เลย